บ้านค้างใจหมู่ที่ เจ็ด ตำบลแม่เกิง อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ มีภูมิปัญญาการผลิตเครื่องนุ่งห่ม ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น คือการทอผ้ากะเหรี่ยง ด้วยวิธีทอแบบใช้กี่เอว และแบบใช้กี่เมือง ซึ่งกว่าจะมาเป็นผ้าทอกะเหรี่ยงหนึ่งผืนนั้น เริ่มต้นจากการเก็บดอกฝ้าย ซึ่งเป็นผลผลิตจากต้นฝ้าย พืชที่ชาวกะเหรี่ยงนิยมปลูกไว้ เป็นวัตถุดิบสำหรับการทอผ้ากะเหรี่ยง จากดอกฝ้ายที่เก็บมากลายมาเป็นเส้นฝ้ายหรือเส้นด้ายนั้น มีวิธีการดังนี้ มีวัสดุอุปกรณ์ประกอบด้วย อีดฝ้าย กะลุมยิงฝ้าย แป้งปั่นหางสำลี ไม้เปียะฝ้าย เครื่องม้วนฝ้าย และเพียน อุปกรณ์ในการกรอฝ้าย จากดอกฝ้ายที่เก็บมากลายมาเป็นเส้นฝ้ายหรือเส้นด้ายนั้น มีวิธีการดังนี้ การอีดฝ้ายเป็นการเอาเมล็ดฝ้ายออกมาจากดอกฝ้าย เมล็ดพันธุ์ที่นำออกมานั้น ชาวกะเหรี่ยงจะนำไปใช้ปลูกขยายพันธุ์ต่อไป การยิงฝ้ายเป็นการดีดฝ้ายให้แตก ทำให้ดอกฝ้ายฟู และเก็บสิ่งตกค้างออกจากดอกฝ้าย การปั่นหางสำลี คือการนำฝ้ายฟูมาม้วนเป็นหางสำลี พันรอบไม้ เพื่อเตรียมปั่นเป็นเส้นฝ้ายหรือเส้นด้าย จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนการปั่นฝ้ายให้เป็นเส้นด้าย มาม้วนให้เป็นหลอดฝ้าย หลังจากนั้นเข้าสู่การหมักสีธรรมชาติ เพื่อย้อมเส้นด้ายเป็นสีตามต้องการ เริ่มต้นจากการนำด้ายมาล้างน้ำเปล่าสามน้ำ จากนั้นแช่ไว้หนึ่งคืน ซึ่งวัสดุธรรมชาติที่นิยมใช้ในการย้อมสีด้าย หัวและเหง้าของขมิ้น สีที่ได้คือ สีเหลือง ใบคราม สีที่ได้คือ สีกรมท่า เปลือกเพกา สีที่ได้คือ สีเขียว เปลือกประดู่ ไม้แดง สีที่ได้คือ สีแดง เปลือกขนุน สีที่ได้คือ สีเหลือง ใบหูกวาง สีที่ได้คือ สีเหลืองเข้ม ดอกดาวเรือง สีที่ได้คือ สีเหลือง ครั่ง สีที่ได้คือ สีแดงอิฐ ดอกอัญชัน สีที่ได้คือ สีม่วง ใบของต้นสัก สีที่ได้คือ สีแดง ชมพู ใบของสมอป่า สีที่ได้คือ กากีแกมเขียว ทั้งนี้ การย้อมฝ้ายสีธรรมชาติวิถีกะเหรี่ยง จะไม่ใช้สารเคมีในการย้อม และมีการใช้โคลน ขี้เถ้าจากใบแห้งของต้นกล้วย และสารส้ม มาใช้เป็นสารในการย้อม ช่วยให้สีเข้มขึ้น คงทนต่อการใช้งาน จากนั้นเป็นขั้นตอนการม้วนด้ายเป็นม้วนๆ คือการม้วนด้ายให้ได้ตามความกว้างและความยาวตามต้องการก่อนนำไปทอ เมื่อได้เส้นด้ายสีสันตามต้องการแล้ว จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนการทอผ้า ซึ่งมีวิธีการทอได้แก่ วิธีการทอผ้าด้วยกี่เอว โดยผู้ทอจะนั่งกับพื้น เหยียดขาขนานไปข้างหน้า มีสายคาดโอบด้านหลังของเอว และขยับตัวบังคับการทอ วิธีการทอด้วยกี่เมือง ต่อไปคือ ขั้นตอนการปักเม็ดเดือย ตกแต่งบนผืนผ้าตามรูปแบบลวดลายที่ต้องการ ซึ่งการปักเม็ดเดือย สะท้อนถึงความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงที่ว่า พลังจากลูกเม็ดเดือยจะช่วยให้ผู้สวมใส่ปลอดภัย และแคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง ชนเผ่ากะเหรี่ยงปกากยอ หรือกะเหรี่ยงหูยาว มีลักษณะนิสัยรักธรรมชาติ ที่สวมใส่ต่างหูทำจากงาช้างสีขาว เสื้อผ้าของชนเผ่ากะเหรี่ยง ลักษณะเสื้อคือเป็นทรงคอวี แสดงถึงความตรงไปตรงมา รักเดียวใจเดียว รูปแบบของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ได้แก่ เสื้อกะเหรี่ยงชายสำหรับผู้ชาย เสื้อกะเหรี่ยงหญิงสำหรับหญิงสาวที่ยังไม่ได้แต่งงาน ที่เรียกว่าชุดสุมร่อง เสื้อกะเหรี่ยงสำหรับหญิงสาวที่แต่งงานแล้ว จะใส่เสื้อผ้าทอที่มีการปักด้วยเม็ดเดือย ให้มีลวดลายสวยงาม โดยนิยมสวมใส่คู่กับผ้าถุงที่เย็บด้วยรูปแบบของชนเผ่าที่เรียกว่า ผ้าซิ่นกะเหรี่ยง